เอาแล้วก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมนักรบผู้พิทักษ์จักรวาลกันนะครับมาดูว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่าถ้าสมมติคุณใช้ การันตีใน 4 ครั้งแล้วต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปอง ถ้าสมมติคุณใช้ส่วนลดนะ แล้วก็การันตีใน 6 ครั้งต้องใช้กี่คูปอง ถ้าใช้ส่วนลด แล้วก็การันตีเหมาตู้นะครับต้องใช้กี่คูปองนะครับ ถ้าใช้ส่วนลดนะครับโอเค วันนี้ผมจะมาบอกทุกอย่างเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่า วันนี้ทำคลิปช้าจริงๆครับ ก็คือทำงานมาทั้งวันเลยนะครับ แล้วเพิ่งเลิกงานนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยว่างนะครับ วันนี้ทำงานเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็เสียงอาจจะแบบว่าแหบๆนิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่พยายามพูดเสียงให้แบบชัดเจนแล้วกันนะครับ ถ้าคุณเปิดเข้าเกมมาใหม่นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าคุณต้องการที่ทำกิจกรรมก็กดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะให้เราเลือกทั้งหมด 2 รางวัลนะครับ ฝั่งซ้าย 1 รางวัล แล้วก็ฝั่งขวาอีก 1 รางวัลนั่นเองนะครับ ก็เลือกนะอยากได้ skin ไหนนะครับ ก็มองดีๆนะ skin ที่มันหายากๆนะครับ แต่ว่า ก็น่าจะมีแต่พวก skin ที่แบบ heroic นะ ก็เลือกไปเลยครับ อยากได้ skin ไหนก็เลือกกันนะ ผมก็นี่แล้วกัน ถ้าฝั่งขวาอีกอันหนึ่งครับ ผมเลือกไปนี้แล้วกัน เสร็จแล้วกดยืนยันไปนะครับพอกดยืนยันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะสุ่มส่วนลดมาให้เรานะครับ ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนผมเนี่ยผมได้อยู่ที่ 60% นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะบอกนะครับว่าถ้าสมมติคุณได้ส่วนลด 60% แล้วคุณอยากได้การันตีใน 4 ครั้ง คุณต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกหมดเลยนะครับผม โอเค โดยก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า ส่วนลดเนี่ยเราลดได้ยังไงบ้างนะครับ ส่วนลดนะครับเราใช้ได้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ ใช้ครั้งไหนก็ได้นะครับแต่สำหรับผมแนะนำครับใช้ครั้งที่ ใช้เสียคูปองเยอะๆมากกว่านะครับสมมติคุณจะเอา skin คาเฟนี่ใช่ไหม มันต้องการันตีใน 4 ครั้ง คุณก็ใช้ในครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งที่4นะครับ ส่วนถ้าคุณอยากจะเอา skin มูราด คุณก็ใช้ครั้งที่ 5 กับครั้งที่6นะครับ ส่วนถ้าคุณอยากจะเหมาตู้เนี่ยก็ใช้ครั้งที่ 10 กับครั้งที่ 11 จะคุ้มที่สุดนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับจะเป็นการสุ่มนะครับ กดสุ่ม1ครั้งก็จะสุ่มของในตู้เนี่ยใน 11 ช่องเนี่ยมาให้เรา 1 อันนั่นเองนะครับ ก็จะมีของรางวัลมีอย่างนี้นะ มี ลูกแก้วนะครับ1อันนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วน evo นะครับคัมภีร์10 อัน บัตรเป็นชื่อ แล้วก็คัมภีร์5 อัน รูน ชิ้นส่วนรูน 5,000 อัน แล้วก็ ชิ้นส่วนอัพเลเวลของนาคลอส แล้วก็คัมภีร์ขั้นสูงอีก 5 อันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น skin ใหญ่ 3 อันนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับ มันต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับ ในการสุ่ม1ครั้งที่ 1 ใช้ 5 ครั้งที่ 2 ใช้ 19 ครั้งที่ 3 ใช้ 39 ครั้งที่ 4 ใช้ 79 ครั้งที่ 5 ใช้ 129 ครั้งที่ 6 ใช้ 179 ครั้งที่ 7 ใช้ 219 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 8 ใช้ 259 ครั้งที่ 9 ใช้ 309 ครั้งที่ 10 ใช้ 359 ส่วนครั้งที่ 11 ใช้อยู่ที่ 409 คูปองนั่นเองนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะคิดให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ การันตีใน 4 คูปองเลยนะครับ ผมก็จะขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะครับผมเป็นภาพที่ผมนะครับคิดไว้นะครับ ตอนแรกก็จะทำแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น เขียนโน้ตในโทรศัพท์อะแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าเขียนเอาดีกว่านะครับเร็วกว่าเยอะเลย โอเคครับ อันนี้มาเริ่มกันที่การันตีใน 4 ครั้งกันเลยครับ การันตีใน 4 ครั้งนะครับ ก็จะเป็น skin พวก heroic ที่คุณเลือกมานะครับ ก็สุ่ม 1 ครั้งแล้วสุ่มทั้งหมด 4 ครั้งด้วยการสุ่มปกติแล้วเนี่ย ก็จะใช้ทั้งหมดเอา 5 บวกกับ 19 บวก 39 บวก 79 นะครับรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่ใช้ส่วนลดเลยเนี่ย จะอยู่ที่ 149 คูปองนะครับ ถ้าสมมติคุณใช้ส่วนลดนะครับ คุณก็จะมีสมมติใช้ส่วนลดครั้งที่ 3 กับครั้งที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น 5 คูปองบวกกับ 19 บวกกับ 16 แล้วก็บวกกับ 32 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 72 นะครับผม ก็แปลว่าถ้าสมมติคุณจะเอา skin ในระดับ heroic ที่มันต้องการันตีใน 4 ครั้ง แล้วคุณใช้คูปองเนี่ย จะอยู่ที่ใช้คูปองใช้ส่วนลด 60%เนี่ย จะอยู่ที่ 72%นั่นเองนะครับ อันนี้หลายๆคนนะครับก็จะไม่รู้นะครับว่าส่วนลดนะครับมันคิดยังไงนะครับ ก็คือคิดง่ายๆเลยนะครับสมมตินะครับก็เราจะหา 60% ของ 39 ใช่ไหมเอา39 นะครับ ไปคูณกับ 0.6 ครับอันนี้คือวิธีลัดเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เราได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาตัวเลขนั้นนะครับ มาลบกับ 39 อีกทีนะครับ มันก็จะได้ จำนวนเงินที่เราต้องเสียนะครับ ก็จะประมาณนี้สั้นๆสั้นๆ ต่อไปครับเราไปดูการันตีใน 6 คูปองเลยนะครับ โดยการันตีใน 6 คูปองนะครับ จะเป็น skin ของมูราดนะครับ หรือไม่ก็ skin ของเยน่าฮอสพิทอลนะครับ โดย 2 skin นี้ครับผมก็จะใส่ไว้ใต้ท้ายคลิปนะเพื่อจะได้ให้ครบมันให้ครบ 8 นาทีหรือถ้ามันครบ 8 นาทีแล้วก็จะไม่ใส่นะครับ แล้วก็มีอีก skin หนึ่งก็คือ skin ของมอทอจะใส่ไว้ท้ายคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการันตีใน 6 ครั้งกันเลยครับ การันตีใน 6 ครั้งนะครับ ก็จะถ้าสมมติคุณไม่ใช้คูปองเนี่ยเอา 5บวก19บวก39บวก79บวก129บวก179 จะได้เท่ากับ 450 คูปองนะครับ ก็คือถ้าสมมติคุณสุ่มการันตีใน 6 ครั้ง โดยที่ไม่ใช้ส่วนลดเลยเนี่ย จะอยู่ที่ 450 คูปองนะครับ แต่ถ้าต่อไปนะครับ คุณใช้ส่วนลด 60%ใช้ในครั้งที่ 5 กับครั้งที่ 6 นะครับ ก็จะมีดังนี้เลย ก็คือ5บวก19บวก39บวก79บวก5บวก52 นะครับ บวก52 นี่คือ 60% ของ 129 นะครับอย่าเพิ่งงงนะ แล้วก็บวก 72 นะครับ ก็คือ 60% ของ 179 นั่นเองนะครับ มันลด 60% อ่ะ บวกกันออกมาแล้วนะครับ จะได้เท่ากับ 266 คูปองนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ไม่เยอะนะสำหรับ skin Hospital นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับใครที่ได้ 60 ถ้าสมมติใครได้ 70%เนี่ย ก็จะได้ลดเยอะกว่านี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็เดี๋ยวสรุปก่อนก็คือถ้าสมมติคุณจะเอา สกิน Hospital Resident นะครับ ก็คุณต้องใช้ถ้าคุณได้ส่วนลด 60%เนี่ย คุณต้องใช้คูปองทั้งหมด 266 คูปองนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูการันตีใน 11 ครั้งหรือว่าเหมาตู้เลยครับ ก็คือเอา 5 บวกกันมาเรื่อยๆเหมือนทุกครั้งอ่ะ บวกแล้วก็มาบวก 179 บวก 309 บวก 359 บวก 409 นะครับ ก็ ถ้าสมมติคุณสุ่มแบบเหมาตู้แล้วก็ไม่ใช้ส่วนลดเลยนะครับ จะอยู่ที่ 1,527 คูปองนะครับ แต่สมมติคุณใช้ส่วนลดนะครับ ใช้ในครั้งที่ 10 แล้วก็ครั้งที่ 11 นะครับ ตัวเลขจะเป็นอย่างนี้เลย ก็คือ 5 บวกเหมือนเดิมครับ บวกมาเรื่อยจนถึงบวก 179 บวก 309 แล้วก็บวกตัวเลขนี้ก็คือ 60%นะ ลด 60% แล้วนะครับ บวก 144 แล้วก็บวก 6 164 นะครับผม ก็บวกกันออกมาแล้วนะครับ ก็คือจะได้เท่ากับ 1,067 คูปองนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมติคุณจะเหมาตู้แล้วใช้คูปองส่วนลดในครั้งที่ 10 กับครั้งที่ 11 นะครับแปลว่าคุณต้องใช้ไปทั้งหมด 1,067 คูปองนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนลดต่างๆ นานานะครับ ทุกคนจะได้ไปเตรียมกันถูกนะครับ ว่าต้องเตรียมทั้งหมดกี่คูปองนะครับแต่สมมติคุณช็อปเติมในพวกเติมเกมหรือว่า Shopee Pay นะครับ มันก็จะได้ส่วนลดไปอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับผมกระต่ายนี่ก็ป่วนดีจังเลยนะครับต่อไปนะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปดูสกินHospital Resident ของมูราดเยนาแล้วก็สกินมอทอสไซเบอร์คอนะฮะ Commander มอทอสนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go อันนี้นะครับก็คือสกิน Cyber Core Commander Mortos นั่นเองนะครับเป็นสกินระดับ Miracle นะครับผมก็ตอนแรกมันมีกล่อง 19 คูปองนะครับผมก็จัดมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนว่าเอาสกินมาทดลองเฉยๆนะครับผมสำหรับผมก็ สวยอยู่สวยอยู่นะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะครับผมเป็นแบบแนวเหลืองๆทองๆนะฮะ นี่เป็นสกิลหนึ่งนะครับดาบจะใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ฟาดไปแล้วจะมีเอฟเฟกต์สกิลติดบนหัวนะครับก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับสามเหลี่ยมแล้วก็มีสายฟ้าฟาดลงมานะครับ อันนี้เป็นสกิล2นะครับผมเป็นดาบแบบว่าที่ไม่เชิงว่าเป็นดาบอะนะ นี่เป็น ultimate skill นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสกินของมอทอสนะครับเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม สวยไม่สวยทุกคนก็ดูนะนี่เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับ ถือว่า สวยงามที่สุดแล้วละมั้งนี่ ก็พอได้อยู่นะครับ อย่างน้อยก็มีเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูสกินต่อไปกันเลยครับ ก็คือสกินของเยน่า Resident Hospital นะ เป็นยังไง เดี๋ยวไปดู let's go และนี่นะครับก็คือสกิน Hospital Resident เยน่านั่นเองนะครับ ก็จะมีการเปิดตัวเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ก็สำหรับสกินของเยน่าในสกิน Hospital Resident นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีมาหลายกิจกรรมแล้ว นี่เป็นเอฟเฟกต์ตีธรรมดานะครับก็เจอแบบนี้ นี่ เอฟเฟกต์สกิลหนึ่งนะครับ อันเป็นสกิลสองปาแล้วก็จายไปก็จะมีรูปหัวใจสรังให้โยออกมานะฮะ นี่เป็น skill ultimate skill Full Moon นะครับ Full Moon พระจันทร์เต็มดวงนะครับ เปลี่ยนเป็นดาบสีชมพูนะครับนี่เป็น skill หนึ่งนะครับ Luna Strike เป็นรูปสลังไฮโยออกไปนะฮะ ก็ skin นี้นะครับอยู่ที่266คูปองอะนะ ถ้าใครคิดเห็นยังไงคิดว่าคุ้มหรือเปล่าก็ ไปลองจัดดูแล้วกันนะเป็น Half Moon นะ Half Moon ครึ่งพระจันทร์พระจันทร์ครึ่งหนึ่งนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับ skin ของเยน่านะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดู skin ของเจ้ามูราดกันเลยนะครับ Let's go let's go และนี่นะมันคือ skin Hospital Resident มูราดนั่นเองนะครับ หน้าตาของการเปิดตัวนะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใครคิดเห็นยังไงครับคิดว่าเท่หรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ธรรมดานะครับ ของเยน่าเนี่ยจะเป็นแนวชมพูชมพูนะครับ แต่ตัวของมูราดเองนะครับ จะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินออกชมพูนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินม่วงๆมากกว่านะครับผม ชุดก็จะเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมอ๋อเป็นรูปหัวใจสลังไฮโย นี่เป็น Dimension Slash นี่ ก็ ดูดีอยู่นะ ดีอยู่นะ แต่ว่า อะไรครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทั้งสาม skin นะครับ ก็คือ skin Cyber Core แล้วก็ skin ของเยน่าแล้วก็ skin ของ มูลาดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครคิดเห็นยังไงนะครับ อยากได้ skin ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน 12 นะทุกคน แล้วเจอกัน บ๊ายบายนะครับ แล้วต้องขอโทษด้วยวันนี้เสียงแหบจริงๆนะครับ ใช้เสียงมาทั้งวันเลยนะครับผม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย